เป็นหนึ่งในเครื่องชงกาแฟที่ใช้งานง่ายคุณภาพดี มีคู่มือเป็นภาษาไทยกับ Duchess ซี เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ เอส วัสดุตัวเครื่องเป็นสแตนเลสแข็งแรงการประกอบแน่น มาพร้อมกับด้ามชงขนาด ห้าสิบแปด มิล เป็นด้ามชงแบบสามหูมีน้ำไหลสองทาง แล้วน้ำหนักของด้ามชงเนี่ยประมาณครึ่งกิโลนะเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่ให้มากับเครื่องเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน แล้วตัวบาสเกตทั้งสองขนาดเนี่ยจะมีขีดบอกปริมาณกาแฟมาให้ด้วย ด้านบนตัวเครื่องเนี่ยมีที่วาง tamper และอุ่นแก้วสำหรับกาแฟร้อน ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยเป็นแท้งใส่น้ำ สามารถบรรจุน้ำพร้อมใช้ได้สองลิตร ตัวปุ่มกดอุปกรณ์และฟังก์ชันต่างๆเนี่ยออกแบบมาใช้งานง่ายมาก มีปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มน้ำร้อน ปุ่มสกัดกาแฟแบบ single shot และปุ่มสกัดกาแฟแบบ double shot และฟังก์ชันการใช้งานของเครื่องนี้ออกแบบมาใช้งานง่าย ฟังก์ชันไม่ซับซ้อน เพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่ก็สามารถเข้าใจและใช้งานเครื่องนี้ได้นะ ช่วงนี้เราก็ลองสกัดกาแฟและลองเมล็ดกาแฟอยู่หลายแบบ หาแบบที่เราชอบชงชอบดื่ม เผื่อจะได้เปิดร้านคาเฟ่เล็กๆกับเขาบ้าง ปกติแล้วเราชอบดื่มกาแฟใส่น้ำผลไม้ และเครื่องเนี่ยสกัดกาแฟแบบที่เราชอบได้ดีเลยเพื่อนๆ กลิ่นหอมๆ crema แน่นๆ ดื่มและชื่นใจ ด้านข้างเครื่องเนี่ยเขามีปุ่มปรับระดับความแรงของก้าน steam เอาไว้เดี๋ยวเรารีวิวก้าน steam สำหรับทำลาเต้อาร์ตไว้อีกคลิปหนึ่ง และเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจและมองหาเครื่องชงกาแฟดีๆสักเครื่องหนึ่ง ลองเข้าไปดูรีวิวและการใช้งานของทาง Duchess เพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะ